สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลดกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ ให้กับเพื่อนๆผู้บัญชาการมือใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มเล่น NIKKE นะครับกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ คืออะไร คือ cap level ที่เพื่อนๆจะสามารถอัพตัวละครนิกเกะได้ถึง cap level นั้นๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆมีตัวละคร สอง ดาว เพื่อนๆจะสามารถอัพเลเวลสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้นเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ในขณะที่ถ้าเพื่อนๆมีตัวละคร สาม ดาว เพื่อนๆจะสามารถอัพ cap level ได้ถึง สองร้อย ซึ่งกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆเลิกเล่น มันติดนานมากๆ ถ้าคุณบริหารทรัพยากรของเกมไม่ดี เพราะว่าเกม NIKKE เนี่ยบางช่วงก็แจกเยอะมากๆ บางช่วงก็ไม่ได้แจกอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณมาเล่นผิด timing เนี่ยคุณอาจจะติดกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ สาม เดือน หรือถึงครึ่งปี หรืออาจจะถึง หนึ่ง ปีก็เป็นไปได้นะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้นานขนาด หนึ่ง ปีละ เกมมันเปิดมา สอง ปีแล้ว แล้วมันก็มีระบบความเจริญเพิ่มให้กับเพื่อนๆมากมายเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการปลดกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อน โดยที่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าในเกมนี้เราจะมีตู้กาชาทั้งหมด สอง ประเภท ประเภทแรกก็คือตู้ Pick Up ตู้ Pick Up ก็คือจะมีตู้ rate ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ ตู้เป็นราพีหมวกแดง ตู้ Pick Up จะใช้ตั๋วรับสมัครขั้นสูง เราเรียกว่าตั๋วรุ้งนะครับ เวลาคุณเปิดตั๋วรุ้งคุณจะได้ตั๋วไม้สะสมสีทอง ตู้ประเภทที่สองก็คือตู้รับสมัครทั่วไป คุณจะใช้ตั๋วรับสมัครสีฟ้า เวลาคุณเปิดหนึ่ง roll คุณจะได้ตั๋วไม้สะสมสีเงิน ตั๋วไม้สะสมสีเงินและสีทองสามารถที่จะมาแลกร้านค้าไม้สะสมได้โดยที่ร้านค้าไม้สะสมก็จะแบ่งประเภทของของที่สามารถแลกได้ออกเป็นสองประเภทหนึ่งคือถ้าคุณใช้ตั๋วทองคุณสามารถแลกตัวละคร rate up หน้าตู้ในปัจจุบันตอนนั้นฟังดีๆนะครับ ปัจจุบันตอนนั้นตู้ rate up เป็นตัวอะไร คุณเอาตั๋วทองแลกได้เลย ตั๋วทองไม่มีวันบูด แต่ตัวที่คุณจะแลกจะอิงจากตู้ rate up ในปัจจุบันตอนนั้น เช่นตอนนี้ตู้เป็นราพี่หมวกแดงกับสกาเลตเงาดำพิฆาตก็จะแลกสองตัวนี้ได้ ถ้าหน้าตู้เปลี่ยนตั๋วทองก็จะเปลี่ยนตัวที่แลก ส่วนตั๋วเงินเนี่ยเกมเปิดมาแล้วสองปี ยังไม่บอกเลยว่าแลกตัวอะไรได้บ้าง หลายคนงง ผมสรุปออกมาให้เป็นรูปภาพเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ว่าตั๋วสีเงินสามารถแลกตัวละครอะไรได้บ้าง ตามในภาพนี้นะครับผมเพื่อนๆดูอิงได้เลยอ่ะทีนี้แล้วเนี่ยวิธีการผ่านกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ เอาแบบให้เร็วกระชับเข้าใจง่ายเลยนะ คือเวลาคุณเปิดตู้ rate up หรือตู้ถาวรเนี่ย คุณจะได้ทั้งตั๋วทองและก็ตั๋วเงินสะสมมาไว้นะครับ เอาไว้ไป combo ผ่านกำแพง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือเอาไปแลก สาม ดาวอีกทีหนึ่งนะครับผม คุณเปิดไปครับ เพื่อหาตัวละครที่ซ้ำ หนึ่งถึงสาม ดาว โดยที่อิงกับระบบ wishlist ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ทั้งหมด สี่ บริษัทเลยนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้คือดีมากๆแล้วมีระบบ wishlist ของบริษัทพิวกิมและ Overspec มาแล้วนะครับ ส่วน Elysian Misilis แล้วก็ Theta เนี่ย ผมแนะนำว่ามี ห้า ช่องใช่ไหม สาม ช่องควรจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆมีดาว หนึ่งถึงสอง ดาวเป็นหลักนะครับผมเพื่อผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบก่อนไม่ต้องสนใจว่าตัวนั้นมันจะเก่งหรือกากให้ผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบก่อนเพื่อ progress ไอ ดี เอาพลังไปตบด่านนะครับอ่ะทีนี้แล้วเนี่ยเวลาเพื่อนๆเปิดกาชาอ่ะผมเปิดเป็นวิทยาทานให้เลยก็ได้นะอ่ะสมมติผมเปิดตู้ฟ้าสิบ roll อ่ะเพื่อนๆจะได้ ดี เอ็น เอ มาครับผมถ้าสมมุติเพื่อนๆได้ตัวซ้ำ ดี เอ็น เอ เอาไปทำอะไรถ้าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่ให้เอา ดี เอ็น เอ แลกแม่พิมพ์คุณภาพสูงทุกอันเลยนะครับมีเท่าไหร่แลกให้หมดเลยซึ่งแม่พิมพ์คุณภาพสูงเนี่ยพอเพื่อนๆสามารถเปิดได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาสได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวใหม่โชคดีมากๆก็จะได้ตัวซ้ำมีทุกตัวในเกมที่ไม่ใช่ตัว Limited Collab และก็ Pilgrim นี่คือเฟสแรกในการหาตัวละคร ศูนย์ถึงสอง ดาวนะครับผมทีนี้มาดูเฟสสองกันบ้าง เกมเนี่ยเขาจะมีการแจก login ประจำวันตลอดนะครับบางทีก็แจกตั๋วรุ้งบางทีก็แจกตั๋วฟ้า แต่ในกิจกรรมของ patch นั้นๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เล็กหรืออีเวนต์ใหญ่ในร้านค้าไมสะสมเนี่ยก็จะมีตั๋วรุ้งกับตั๋วฟ้าให้เพื่อนๆนะครับผมประเด็นมันอยู่ตรงตั๋วฟ้าเนี่ยแหละครับพอเพื่อนๆเปิดครบหนึ่งร้อย roll เราจะมีระบบความเจริญที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นมือใหม่ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเกมมันไม่ได้ใจร้ายเหมือนสมัยก่อนแล้วก็คือเพื่อนๆเปิดครบหนึ่งร้อย roll เพื่อนๆสามารถ pick up ตัว meta ได้เลยหนึ่งตัวฟรีๆไม่ว่าจะเป็นลิเตอร์ burst หนึ่งนากะเทพ burst สองหรือว่าอลิส ดี พี เอส Sniper meta แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำให้เลือกยายลิเตอร์เพราะว่ายายลิเตอร์มีให้เลือกในอะไหล่ล่างสำรองนะครับสามารถทำสามดาวได้ง่ายที่สุดในเกมรองลงมาก็จะเป็นนากะนะครับส่วนอลิสเนี่ยใช้ฝีมือในการเล่นรวมไปถึงใช้ของในการเล่นค่อนข้างเยอะถ้าไม่ได้ได้ตัวซ้ำเยอะๆผมไม่แนะนำให้เลือกอลิสเป็นอันดับแรกนะครับและอีกอย่างอลิสก็มีแจกในอีเวนต์อลิสไดอารี่ด้วยนะทีนี้แล้วเนี่ยในระบบ wishlist เนี่ยเพื่อนๆควรจะเลือกสามตัวละครนี้อยู่ในระบบ wishlist นะครับผมเพราะว่าคุณสามารถเอาไป combo กับเปิดหนึ่งร้อย roll แลกดาวสามตัวนี้ได้หนึ่งตัวทีนี้พอเพื่อนๆสะสมตัวละครสองดาวได้แล้วเนี่ยคุณจะเข้าสู่เฟสสุดท้ายในการผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบโดยที่เกมเนี่ยจะมีตัวช่วยในการที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือกอะไหล่ล่างสำรองซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแลกตัวละครจากสองดาวไปสามดาวได้โดยที่ดูว่ามีตัวอะไรบ้างในหลอดอันนี้ต้องไปดูเองนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีอะไรแล้วก็มีกล่องเลือกตัวละครปีใหม่ซึ่งอย่างตู้ Step Up สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกตัวละครอะไรก็ได้ในเกมในปัจจุบันตอนนี้นะครับเลือกได้เลยฟรีหนึ่งตัวแต่ถ้าคุณเป็นคนติดกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบอยู่โฟกัสเรื่องการทำดาวจากสองดาวไปสามดาวเพื่อผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบและเอาไป combo กับตั๋วดำซึ่งตั๋วดำเนี่ยต้องคิดเยอะนิดนึงเพราะว่าในร้านค้าไม้สะสมมันมีแค่ในกรอบที่ผมทำภาพให้ตอนนี้เท่านั้นนะครับผมตัวละครที่ผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่ wishlist ในตู้ wishlist เลยเนี่ยนั่นก็คือยายลิเตอร์ครับเพราะว่ายายลิเตอร์เนี่ยคุณเปิดหนึ่งร้อย roll คุณแลกยายลิเตอร์ได้ คุณเปิดครบสองร้อยโลคุณเอาตั๋วสีเงินมาแลกดาวให้กับยายลิเตอร์ได้เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วยายลิเตอร์จะเป็นตัวแบกมากๆเลยในการผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบและก็เป็นตัว meta ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยส่วนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกทำ wishlist ไหมแต่ว่าผม list มาให้แล้วในร้านค้าไมสะสมว่าตัวละครประเภทไหนบ้างที่น่าสนใจในการแลกทำดาวและในการเลือกระบบ wishlist นะครับผมอันนี้ก็ไป อันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้กันเอาเองนะครับโอเคผมอยากจะพูดเรื่องกิจกรรมครบรอบบ้าง NIKKE จะมีประเพณีสำหรับการครบรอบครึ่งปีและก็ครบรอบปีนะครับอย่างเช่นการครบรอบครึ่งปีเนี่ยเขาเคยทำการแจกน้องรายสามดาวกิโลสามดาวหรือว่าครบรอบหนึ่งปีเนี่ยจะแจกสโนไวท์ไวไร้เดียงสาสามดาวถ้าเป็นปีที่สองจะแจกราพันเซลสิริวิสุทธ์สามดาวปัญหาก็คือเขาจะให้กล่องเนี่ยมาครับผมก็คือกล่องอะไหล่ร่างสำรองของตอนนั้นแต่มันเป็นกับดักมือใหม่ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเกมมันจะทำการแจกตัว base มาให้หนึ่งตัวและกล่องเนี่ยมาให้สามกล่องทีนี้แล้วเนี่ยบางคนก็ยังไม่ผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบแต่ว่าไปเลือกตัวละครที่เรายังไม่มียกตัวอย่างเช่นปีนี้เขาแจกราพันเซลสิริวิสุทธ์แทนที่คนยังไม่ผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยคุณจะทำดาวราพันเซลสิริวิสุทธ์สามดาวดันไปเลือกสโนไวท์มาหนึ่งตัวกลายเป็นว่าราพันเซลสองดาวและคุณต้องมานั่งเสียตั๋วเทาเนี่ยสองร้อยใบเพื่อมานั่งแลกราพันเซลสามดาวทั้งนั้นที่คุณควรจะเอาไปแลกตัวอื่นแล้วก็เล่นให้ครบหนึ่งปีแล้วปีหน้าเนี่ยคุณค่อยกลับมาเลือกก็ได้นะครับเพราะตัวละครพวกนี้ไม่ใช่ตัว meta เลยเพราะฉะนั้นผมยังไงก็ยัง confirm ว่าคุณควรจะทำตัวละครให้เป็นตัวละครสามดาวถ้าคุณมาเล่นตอนช่วงครบรอบครึ่งปีหรือครบรอบปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณใช้เนี่ยคุณก็ใช้ของพร้อมกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือกอะไหล่ร่างสำรองกล่องเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ และก็ตั๋วเทาคุณอย่าแลกก่อนเพราะว่าบางทีคุณแลกก่อนไปแล้วและคุณไปเปิดกาชาเล่นนู่นนั่นนี่ดันได้ตัวละครที่คุณเพิ่งแลกซวยชิบหายนะครับผมเพราะฉะนั้นผมถึงย้ำว่าแลกพร้อมกันนะครับพอคุณรู้สึกว่าสามอันนี้มันทำให้ตัวละครสองดาวทั้งสามตัวกลายเป็นตัวละครสามดาวทั้งสามตัวได้พร้อมกันเมื่อไหร่คุณใช้ของพร้อมกันเลยครับอย่าแลกมารอนะครับเพราะการแลกมารอคุณอาจจะไปเปิดตัวหน้าตู้ในปัจจุบันตอนนั้นและหลุดเลทตัวละครที่คุณเพิ่งแลกมาก็ได้นะครับและนี่ก็คือวิธีการผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบใน patch ปัจจุบันนะครับมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดอะไหล่ร่างสำรอง เอส เอส อาร์ กองเลือกปีใหม่หรือว่าตัวละครตัวแจกครบรอบครึ่งปีหรือครบรอบปีนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังติดกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบอยู่นะครับแล้วก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้วางแผนนะในการที่จะผ่านกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กับโจโจด้วยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับ